สิ่งนี้อาจจะเป็นตัวสะท้อนได้นะครับว่าเงินของพวกเขานั้นใกล้หมดลงแล้วท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหทางฝั่งเขมรนะครับเขาคุยโวลั่นนะครับว่าเนี่ยให้กลับมาเมืองไทยนะใครก็ตามที่เป็นแรงงานในต่างประเทศเนี่ยให้กลับมาเขมรนะเพราะที่เขมรเนี่ยมีตำแหน่งงานรองรับมากกว่า หนึ่งหมื่น อัตรา รายได้ก็ดีสวัสดิการต่างๆก็ดีเต็มไปหมดเลยก็ว่าได้นะครับแถมบอกนะครับว่าเนี่ยนะสวัสดิการเรื่องของการพยาบาลก็ดีอะไรๆก็ดีแตกต่างที่ไปอยู่กับไทยเนี่ยถ้าเราเป็นแรงงานที่อยู่ในไทยแล้วก็สวัสดิการต่างๆนั้นเราอาจจะไม่ได้เต็มเพราะเรามันชาวเขมรไงโอ้โหคุยกันหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับก็มีชาวเขมรหลายคนต้องกลับไปประเทศกัมพูชาเพื่อเชื่อสวัสดิการเหล่านี้แล้วก็มีความหวังนะครับว่ากลับไปแล้วเนี่ยจะได้รับงานทำแล้วก็สามารถอยู่ใกล้กับครอบครัวตัวเองได้แต่ปรากฏว่าช่วงหลังๆมานี้มันก็แปลกขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็มีการไปโซะชาวกัมพูชาจำนวนมากเลยนะครับที่พยายามลักลอบเข้าแผ่นดินไทยตามป่าอ้อยบ้างอะไรบ้างออกข่าวไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดครับทางเพจอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของชาวกัมพูชาก็ได้มีการโพสต์เป็นรูปภาพโดยมีข้อความว่ามาดูนี่สิชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ยยอมนั่งเครื่องบินไปทำงานในประเทศไทยโดยคนดังคนนี้นะครับก็โพสต์ประมาณว่าชาวเขมรคนไหนก็ตามนะที่มุ่งหน้ามาหางานทำในประเทศไทยเนี่ยเท่ากับว่าต้องการมาทำลายเศรษฐกิจของเขมรนะสิดูสิกัมพูชาเนี่ยมีประชากร สิบเจ็ด ล้านคนพวกเขาอยู่ได้แต่บางส่วนกลับอยู่ไม่ได้ยอมบินไปต่างประเทศยอมไปทำงานในประเทศไทยคนพวกนี้เนี่ยนะถือว่าไม่ได้ช่วยเหลือเพื่อชาติเอาซะเลยแล้วจากภาพเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามีชาวกัมพูชาหลายคนมากๆนะครับที่มารอต่อแถวพร้อมที่จะบินมาเมืองไทยเพื่อต้องการที่จะมาหางานทำตามที่เขาโพสต์นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะหากเราไปส่องคอมเมนต์ก็ต้องจึ้งเข้าไปอีกครับเพราะว่ามีชาวเขมรจำนวนมากแสดงออกถึงความไม่พอใจที่ชาวแรงงานเหล่านี้นั้นเขาต้องการมาทำงานในเมืองไทยโดยหลายคนก็บอกนะครับว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยนะเขาสร้างขึ้นมาด้วยเงินหลากหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชาวต่างชาติได้ไปใช้งานแต่ก็น่าแปลกนะไหนบอกว่าสร้างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นไงแล้วทำไมถึงยังมีคนงานบางส่วนยอมไปทำงานอะไรแบบนี้ถ้าฝั่งเราเนี่ยได้กำไรจริงๆแล้วทำไมต้องบินไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็ดูสิแรงงานเขมรเหล่านี้เนี่ยยอมบินไปเมืองไทยเพื่อไปทำงานทำไมรัฐบาลไม่ห้ามเลยฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะคนต่อมานะครับได้ไปคอมเมนต์เอาไว้ว่าดูสิวันๆนะคนพวกนี้ตั้งหน้าตั้งใจอย่าไปมีครอบครัวในประเทศไทยต้องการให้ลูกเป็นคนไทยใช่ไหมเลยไม่อยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยบอกเลยนะไม่มีที่ไหนอบอุ่นเท่าบ้านของเราอีกแล้วบ้านเราเนี่ยนะทำงานถึงแม้ว่าจะได้เงินน้อยเนี่ยแต่มันก็ไม่ผิดอยู่แล้วก็มีความอบอุ่นมีความสุขฉันเนี่ยนะไปอยู่เมืองไทยมาตั้งหกปีไม่มีงานทำเลยอยู่แต่บ้านล่าสุดเนี่ยนะกลับไปทำงานที่เขมรโอ้ยได้ทั้งงานได้ทั้งอาชีพได้ทั้งบ้านด้วย ดูสิประเทศของฉันเนี่ยนะไม่เคยมีการดูหมิ่นซึ่งกันและกันไม่มีการคุกคามเหมือนหมู่บ้านอื่นๆฉันรักบ้านนี้และก็ฉันก็รักมากๆด้วยฉันจะบอกอะไรให้รู้เลยนะประเทศของฉันเนี่ยต่อให้ไฟจะดับอะไรก็ไม่พร้อมเนี่ยแต่ฉันก็จะอยู่ได้เพราะฉันมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับครอบครัวและก็พี่น้องของฉันคนต่อมานะครับบอกว่าแปลกใจจังเลยว่าทำไมเหล่ากระทรวงเนี่ยถึงไม่ไประงับหรือว่าปิดการอพยพไปเลยของคนกลุ่มนี้น่าจะห้ามไม่ให้พวกเขาไปที่ประเทศไทยได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาโพสต์อะไรแบบนี้ให้เห็นแล้วเหนื่อยใจอ่ะบางคนก็ไปคอมเมนต์บอกนะครับว่าฉันจะบอกอะไรให้รู้ไว้นะประเทศไทยเนี่ยต่อให้พวกเขาไม่มีแรงงานเขมรพวกเขาก็อยู่ได้เพราะพวกเขายังมีแรงงานพม่ายังมีแรงงานชาวลาวเขาไม่ได้ง้อเขมรหรอกนะคนต่อมาบอกนะครับว่าอยู่เขมรนะก็ทำงานได้เหมือนกันนะเนี่ยไปรับจ้างซักผ้าก็ได้เงินเยอะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเขมรคนต่อมาบอกนะครับว่าเนี่ยด่านก็ปิดแล้วแล้วทำไมยังต้องไปกันอีกคนต่อมานะครับคาดกันว่าน่าจะเป็นแรงงานจากกัมพูชาที่มีความหวังจะจะมาทำงานในเมืองไทยเขาโพสต์เอาไว้นะครับว่าฉันบอกตรงๆนะถ้าฉันเป็นคนรวยเนี่ยฉันก็อยู่ที่นี่ได้แหละแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันทุกข์ยากมากๆอยากไปอยากไปทำงานในเมืองไทยซะเหลือเกินคนต่อมาบอกนะครับว่าแล้วทำไมเราต้องเอาความดีความงามของเราไปแลกกับเหล่าเสี่ยมด้วยล่ะฉันไม่เข้าใจเลยคนต่อมาบอกนะครับว่าไม่รู้หรอกนะฉันว่าหลายคนก็พูดถูกแหละถ้าชีวิตของเรามันดีจริงๆแล้วทำไมคนพวกนี้ถึงยังคงต้องอพยพไปหางานทำในต่างประเทศแบบนั้นล่ะฟังแล้วก็น่าคิดนะคนต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะต่อให้ไม่มีอะไรก็ยอมทำงานในเขมรและจะไม่ออกไปทำงานต่างประเทศแน่นอนเพราะหลายคนชอบดูถูกชาวเขมรอย่างพวกเราคนต่อมาบอกนะครับว่าปิดเที่ยวบินไปเลยอย่าให้บินกันแบบนี้คนต่อมาบอกนะครับว่าพวกคุณน่ะไม่ใช่พวกเขาพวกคุณไม่เข้าใจหรอกและไม่มีวันเข้าใจแรงงานเหล่านี้ด้วยคนต่อมานะครับก็เป็นชาวเขมรเหมือนกันได้ไปคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาโทษแต่ประชาชนแต่ไม่เคยโทษรัฐบาลเลยที่ไม่นำประเทศให้ก้าวหน้าไปมากกว่านี้คือต้องบอกนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าแปลกนะครับเพราะว่าจากภาพนี้ที่มีเหล่าแรงงานเขมรบางส่วนที่เขาเนี่ยพยายามไปหางานทำในต่างแดนหรืออาจจะเป็นประเทศไทยก็แล้วแต่นะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าชาวเขมรบางส่วนนั้นกลับเข้าอกเข้าใจแรงงานเขมรเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีไม่ได้มีการมานั่งว่าต่อว่าถึงความไม่พอใจอะไรเลยแต่ก็มีชาวเขมรบางส่วนนะครับที่ออกมาคอมเมนต์ไม่พอใจอยากให้สั่งปิดด่านพร้อมกับอยากจะให้ทางหน่วยงานของเขาเนี่ยนะช่วยแบ็คลิสต์กลุ่มคนเหล่านี้ให้หน่อยแต่ก็มีชาวเขมรบางส่วนครับไปตอบคอมเมนต์ว่าจะไปแบ็คลิสต์เขาได้ยังไงล่ะพวกเขาไม่มีงานทำไม่มีเงินกินจะปล่อยให้เขาอดอยากไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรกินอย่างนั้นน่ะหรออย่างนี้มันก็ไม่แฟร์สิก็ต้องบอกนะครับว่าจากเรื่องราวนี้ก็เริ่มเห็นได้แล้วนะครับว่ามีชาวเขมรบางส่วนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยตอนนี้เสียงแตกออกเป็นสองเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับจากเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมนะครับคิดว่าจะเหตุการณ์วันนี้สะท้อนถึงเรื่องอะไรบ้างและมีแนวคิดกับเรื่องราววันนี้อย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ